ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สุขุสุคนคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันนะเช้านะครับ เป็นตรงกับวันที่ สิบหก เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมาพ้อกันมื้อนี้ก็ขึ้นสองค่ำนะครับ เดือน สิบเอ็ด นะครับ เอามื้อนี้วันที่ สิบหก นะครับ เป็นมื้อรัฐบาลไทยนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางฮานอยแต่เช้านะครับ แนวทางฮานอยกับแนวทางลาวแต่เช้านะครับ อาเทียบบางคนอยากเอาไปพิจารณาเป็น อ่ารัฐบาลไทยนะครับ ที่แอดให้มาสูตรที่แอดคำนวณบางเทื่อมันก็ไปออกให้ไทยไปออกลาวให้ลาว ให้ไทยไปออกลาวกับน้อยนะครับเนาะ แล้วก็ให้น้อยก็ไปออกรัฐบาลไทยจังซี่นะครับ เอาบ่เป็นหยังครับก่อนเบิ่งคลิปครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เก่านะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีนะครับ ช่องเริ่มออกอากาศได้นะครับเนาะ เริ่มลงคลิปลงหยังได้นะครับเนาะ เอาสำหรับแนวทางมื้อนี้นะครับ ให้ไปที่สองหกนะครับเด้อ หนึ่งหก หกหก เจ็ดเก้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ แล้วก็ศูนย์สามนะครับ ส่วนสามตัวนะครับ ให้ไปที่ สองหนึ่งสามนะครับ หกเจ็ดเก้านะครับ ทวนอีกทีหนึ่งนะครับ สองหก หกหก หนึ่งหก เจ็ดเก้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์สามนะครับ เอ่อสามตัวนะครับ ให้ไปที่สองหนึ่งสามแล้วก็หกเจ็ดเก้านะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับมื้อนี้ให้ไปที่หกหกนะครับ เจ็ดเก้า หนึ่งสี่ แล้วก็ ศูนย์สามนะครับ ตัวเด่นนะครับ แล้วก็สามตัวนะครับ เด่นไปที่สองหนึ่งสามนะครับ เอานี่ครับเป็นแนวทางที่แอดนำมาฝากนะครับ ผู้ใดมักกะจัดครับผู้ใดขัดกะผ่านครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เก่านะครับเนาะ อ่าแจ้งช่องทางการวางแนวทางนะครับบ่ว่าจะเป็น YouTube นี่เปิดอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องย่านาคีบารมีนำโชคสองนะครับ มีเลขสองต่อท้ายนะครับข้างหน้าคือเก่านะครับเนาะ เอา เพื่อช่องหนึ่งติดแดงก็จะออกทางหนึ่งนะครับเด้อ ฝาก เอฟ ซี ไปนำนะครับ พิจารณาเบิ่งนำ กด ติดตามไปทั้งสองช่องนะครับเนาะทาง YouTube นี่ออกปกติคือเก่าครับ YouTube Facebook Facebook ครับทาง Facebook ออกปกตินะครับ ส่วน ไลน์กลุ่มผู้ใดอยากเข้า ไลน์กลุ่มก็แอดเบอร์โทรมานะครับเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ก็โชคๆมันๆนะครับ เพราะว่าเป็นรัฐบาลไทยบ่ว่าจะเป็นฮานอยบ่ว่าเป็นลาวนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ